นี่ที่ดำนะครับที่ดำดิน วิเตอร์ก็ไปดำแล้วครับ รถใหม่ๆอะไรก็นิ่มนะครับ วิเตอร์ซีรีส์500นะครับตอนนี้ สวยเลยนะครับได้ตรงนี้ ดำใกล้ๆประมาณ50 เมตร เดิมๆนะครับเดิมๆ มาดูรถลาก กวาด ทำความสะอาดถนนนะครับ โอ้โหตัวนี้ รุ่นอะไรพี่น้อง รุ่นอะไรตัวนี้ เราเดียวนะครับเราเดียว ดูดิ ยังใช้งานได้อยู่นะครับพี่น้อง รุ่นอะไรครับ ไม่รู้จักเลยรุ่นนี้ ไว้ลากปัดถนนนะครับรถลากปัดถนน ร้อยรุ่นนี้ น่านแรกไงเนาะรุ่นไรอะเขาเรียกว่า รุ่นไรอะนี่ รุ่นไรวะนี่ ยี่ห้ออะไรอะยี่ห้ออะไรนะนี่
รถไฟรถไฟรถไฟ
นี่ ยี่ห้อนี้ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรฮะ
ทำไมสงครามโลกครั้งที่สอง
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรพี่น้องอ่านเอาเองนะครับ ET 024 ชื่อบริษัทนะครับ ET 024 เติมน้ำมันครับเติมน้ำมันรถบด อาโต้ไหม หมุนหมุนหมุน รถบด ล้อเหล็ก โอ้เครื่องนิ่มมาก รถบดสมัยก่อนพี่น้อง ดูดิ เครื่องอย่างนิ่มเลยพี่น้อง เขาเรียกรถบดอะไรพี่น้องบดหลกบดรถบดล้อเหล็กไหม เครื่องอย่างนิ่มเลย รถบดอะไรอ่ะนี่ รถบดอะไรล้อเหล็กเออ เครื่องนิ่มเลยเนาะ นี่นะครับพี่น้องดูดิ เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน เครื่องอย่างนิ่มเลยพี่น้อง นี่รถปูยางนะครับ นี่รถบดล้อยาง นี่รถบดอะไรพี่น้องนี่ตัวนี้ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเติมน้ำมันเสร็จแล้วไปดูฮีโน่วิกเตอร์ หน้างานจะเละๆหน่อยนะครับ โอ้โอ้โอ้ยมีแต่พี่น้อง แต่ดินแข็งครับดินแข็งด้านล่าง โอ้โห เริ่มยุบนั่นนะ เป็นดินทรายนะครับดินทราย โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตีใต้ก่อนไหม หนักแน่นพี่น้อง ลื่นไหมลื่นพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน